ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงสวยๆนะครับของเราติดถนนทางหลวงนี่เลยนะครับ เนี่ยนะครับถนนด้านหน้านะครับเขาเรียกว่าถนนหมายเลขสามสองสามหนึ่งนะครับ ถนนค่อนข้างดีนะครับ รถบรรทุกสิบล้อรถขาจรนะครับจะวิ่งผ่านเส้นนี้ประจำเลยนะครับนั่นนะครับครับเส้นทางการเดินทางนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เนี่ยครับของเราจะได้ความกว้างนะครับด้านหน้าที่ติดถนนเนี่ยครับไปยันนู่นเลยนะครับเราจะได้ความกว้างอยู่ประมาณร้อยเมตรเลยนะครับถือว่าสวยมากนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่จะทำกิจการต่างๆถือว่าดีเลยนะครับเจ้าของขายเหมานะครับอยู่ที่สามล้านห้านะครับครับเดี๋ยวผมพาไปดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลห้วยม่วงอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับนี่นะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับที่รถกระบะวิ่งไปนะครับจากตรงแปลงที่ดินของเราไปถึงถนนหมายเลขสามสองหนึ่งมาลัยแมนนะครับเข้ามาถึงแปลงที่ดินของเรานะครับก็อยู่ที่หนึ่งกิโลกับอีกสองร้อยเมตรนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปมหาวิทยาลัยกำแพงแสนนะครับก็อยู่ที่ประมาณแปดกิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงโรงเรียนการบินนะครับก็อยู่ที่สิบสามกิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่เจ็ดสิบห้ากิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงศาลายานะครับก็อยู่ที่ หกสิบหกกิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่เจ็ดสิบหกกิโลนะครับนี่นะครับเส้นนี้รถค่อนข้างวิ่งเยอะนะครับที่ดินของเราจะอยู่ด้านแถบโน้นนะครับนะครับเหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินนะครับ แปลงไม่ใหญ่มากนะครับจะทำกิจการต่างๆนะครับหรือว่าจะเปิดเป็นปั๊มน้ำมันเหมาะเลยเพราะว่าเส้นนี้นะครับที่ผมวิ่งมานะครับปั๊มน้ำมันจะยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับหรือว่าขายพวกอุปกรณ์ก่อสร้างต่างๆเนี่ยเหมาะเลยนะครับ เนี่ยครับทางนี้จะไปทาง บางหลวงนะครับไปอำเภอบางหลวงในทางนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเราจะไป เส้น สามสองหนึ่งมาเลยแมนนะครับเราก็วิ่งไปทางนี้เลยนะครับเนี่ยออกไปนิดเดียวนะครับเห็นไหมรถสิบล้อเยอะนะครับรถขาจรค่อนข้างเยอะ เนี่ยผมต้องข้ามฟากไปฝั่งนู้นแล้วนะครับต้องรอให้รถสิบล้อไปก่อนนะครับ นี่ครับถนนค่อนข้างดีนะครับ นี่นะครับกว่าจะข้ามได้นะครับ <laughs> รถเยอะมากนะครับ นี่นะครับอันนี้คือขอบถนนนะนะครับ นั่นคือแนวขอบเขตนะครับที่เขากันเอาไว้นะครับวันข้างหน้านะครับ ที่ดินของเรานะครับโอกาสที่จะขยายถนนมีแน่นอนนะครับเนี่ยครับที่เขากันเอาไว้นะเนี่ยครับเนี่ยถ้าขยายถนนเป็นสี่เลนเมื่อไหร่นะครับที่ดินของเรานะครับจะ มีราคามากขึ้นแน่นอนนะครับเนี่ยครับถือว่าทำเลดีนะครับ เนี่ยครับของเราจะได้ความกว้างนะครับด้านหน้าที่ติดถนนนะครับกว้างเยอะมากเลยนะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับ นี่นะครับนี่คือเสาเขตเรานะครับ แล้วก็จากตัวนี้นะครับ เนี่ยเราไปถึงด้านแถบโน้นเลยนะครับที่เรามองเห็นอ่าเป็นคันขอบนี่นะครับนะเราจะกว้างอยู่ประมาณร้อยเมตรนะครับแล้วก็ส่วนด้านความลึกนะครับเนี่ยครับจากนี่นะครับเราลึกไปเห็นแค่ขอบนี่ครับเราจะลึกอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดเมตรนะครับเนี่ย ส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ของดินของเรานะครับ นี่ครับที่เราเห็นเป็นน้ำเนี่ยครับอันนี้เป็นน้ำที่เขาเตรียมที่จะทำนานะนี่ครับเนี่ยมองดินได้เลยเนี่ยครับ เนี่ยครับแถวนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ เนี่ยจะทำกิจการต่างๆได้เลยนะครับจะเปิดเป็นปั๊มน้ำมันหรือว่าจะเปิดเป็นอู่ซ่อมรถนะครับเพราะว่าเส้นนี้นะครับรถสิบล้อรถขาจรเยอะนะครับ เนี่ยครับของเราจะไปนี่เลยนะครับ นี่ครับแล้วก็ส่วนนี้นะครับทางเจ้าของเขาก็วางท่อนะครับ วางท่อนะครับแล้วก็ถมดินเข้ามานะครับเพื่อที่จะเชื่อม ถึงแปลงที่หนึ่งเรานะครับเวลาเราเข้าออกนะครับเราได้เข้าออกง่ายนะครับ เนี่ยจะถมทำกิจการต่างๆเหมาะเลยนะครับด้านหน้าก็มี ลำรางสาธารณประโยชน์นะครับเนี่ย ถมท่อเข้ามานะครับมีที่ทิ้งน้ำระบายน้ำได้สบายๆเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาเดินด้านแถบโน้นนะเพราะว่าด้านแถบนี้ค่อนข้างจะรกหน่อยนะครับ ครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินสวยๆนะครับที่ดินทำเลดีนะครับหน้ากว้างๆนะครับแปลงนี้ถือว่าเหมาะเลยนะครับ จะแบ่ง ให้ลูกนะครับก็ยังแบ่งได้นะครับเพราะว่าหน้ากว้างเยอะนะครับแล้วก็เนื้อที่ก็ถือว่าไม่มากนะครับที่ดินหน้ากว้างๆสวยๆนะครับแล้วติดถนนทางหลวงแบบนี้นะครับบอกเลยนะครับหายากนะครับหายากมากนะครับ ทางทิ้งน้ำทิ้งอะไรก็สะดวกสบายนะครับ เนี่ยครับอันนี้เขากำลังเตรียมนะครับเตรียมปล่อยน้ำเข้านานะครับเพื่อที่จะ ทำนาแล้วนะครับ ครับดินค่อนข้างดีนะครับดินแถวนี้นะนี่ครับนี่แม่สิบล้อวิ่งนะนี่ครับ นี่ครับเขากำลัง ปล่อยน้ำเข้านาเลยนะครับนี่นะเนี่ยที่จะเตรียมทำนาแล้วนะนี่ครับ วิทน้ำเข้านาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับจากด้านแถบโน้นนะครับปึ๊บมาถึงผมนะครับมาถึงตรงคันขอบนี่นะนี่ครับ นะคันขอบนี่ครับเราจะลึกอยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ดเมตรนะครับเนี่ยมานี่สามสิบเจ็ดนะครับ ครับเสาเขตเนี่ยเราอาจจะต้องให้เจ้าของเขาทำการรางวัดให้เรานะครับเพราะว่าเสาเขต ที่ดินบางแปลงนะครับบางทีรถเกี่ยวข้าวรถดินรถอะไรเงี้ยครับวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับก็จะรถตีดินเงี้ยครับก็จะทับเสาเรานะครับบางทีเสานี่นี่เห็นไหมครับเนี่ยนะฮะ เสาล้มเสาหักนะครับเดี๋ยวเราก็ให้เจ้าของสอบเขตนะครับรางวัด ให้เรียบร้อยนะครับมามัดจำไว้แล้วก็ให้สอบเขตเรียบร้อยค่อยโอนกันนะครับ นะครับแล้วก็จากนี้นะครับเราไปด้านแถบโน้นเลยนะครับเนี่ยจะเป็น เนี่ยครับตามรูปที่เราเห็นนี่นะครับ ที่เรามองเห็นคันนี่นะครับนะนะครับ นะครับสวยนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ที่ดินทำเลดีด้วยนะครับจะทำกิจการต่างๆนะถือว่าเหมาะนะครับแล้วก็ของเรานะครับด้านที่หันหน้าไปทางนี้นะครับของเราจะเป็นทางทิศใต้นะครับนั่นนี่ครับทิศใต้คือด้านนี้นะครับ นี่ครับที่ดินหน้ากว้างๆสวยๆนะครับ จะทำกิจการอะไรก็ เหมาะนะครับเพราะว่าหน้ากว้างนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะชมนะครับก็แจ้งผมมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังเราก็ยังมีอ่าเขาเรียกว่าลำรางสาสาธารณะนะครับนี่นะนี่นี่นะครับ เนี่ยวันข้างหน้านะครับ เราอยากจะปรับมุมนี้สวยๆนะครับปลูกบัวนะครับปลูกบัวด้านหลังนะเนี่ยครับเราก็สามารถที่จะปลูกบัวที่สวยได้นะครับอันนี้เป็นของฐานะนะครับ เคลิงให้ดีๆที่สวยนะครับเพราะว่าด้านด้านหลังของเรานะครับก็จะมีคลองส่งคลองส่งอยู่ด้านหลังที่ดินของเราอีกนะครับเห็นไหมเนี่ยครับด้านหน้าก็ติดถนน ทางหลวงนะครับด้านหลังก็จะมี คลองส่งมาอีกนะครับ นี่ครับของเราก็จากนี้ก็ตรงไปนู่นเลยนะครับ นี่นะครับนี่คือพื้นดินนะครับ เนี่ยให้ เอฟ ซี ดูนะนี่ครับ เดี๋ยวจะ เอฟ ซี เอ๊ะตกใจนะครับน้ำท่วมหรือเปล่าไม่ท่วมนะครับแถวนี้นะครับที่ดินเขตกำแพงแสนนะครับน้ำไม่ท่วมนะครับ ได้ไหมครับสิบล้อนะครับ สิบล้อวิ่งเยอะมากนะครับหน้าที่ของเรานะครับถ้าเราจะทำกิจการถือว่าเหมาะนะครับจะเปิดเป็นร้านขาย กาแฟนะครับหรือว่าอาหารตามสั่งหรือว่าทำกิจการต่างๆถือว่าเหมาะนะครับเปิดเป็นปั๊มแก๊สปั๊มอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าหน้าที่ดินของเรากว้างนะครับ นี่ครับของเราจะตรงไปตามนู่นเลยนะครับเราจะเห็นคันอยู่นะครับคันด้านแถบโน้นนะครับผมไปดูแล้วนะนี่ครับหลักเขตเราไม่เจอนะครับ เหมือนเดิมนะครับเราต้องให้เจ้าของเขาสอบเขตนะครับเพื่อความสบายใจนะครับเพราะว่าผมเดินสำรวจดูหมดละนะครับเนี่ยครับลุงก็หาไม่เจอนะครับ ด้านแถบนั้นก็ไม่เจอนะครับ นี่ครับถือว่าสวยนะใช้ได้เลยนะครับหน้ากว้างนะครับแปลงไม่ใหญ่มากนะครับและเราได้หน้าหน้าที่ดินค่อนข้างกว้างเลยนะครับด้านหลังนะครับทางทิ้งน้ำระบายน้ำครับมีพร้อมเลยนะครับครับด้านหลักหมุดแถบนู้นผมอาจจะไม่ได้พาไปนะเพราะว่าผมเดินดูแล้วไม่เจอนะครับ นะครับแต่ก็คือตามนี้เลยนะครับตามที่เรา เห็นนี่เลยนะครับตาม เป็นรูปที่ดินแบบนี้เลยนะครับหน้ากว้างนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับวันนี้ฝากที่ดินแปลงซื้อสวยด้วยนะครับเนื้อที่สองไร่สองงานกับอีกสามตารางวานะครับเจ้าของขายเหมาที่สามล้านห้านะครับวันนี้ผมบ๊ายบายขอบคุณทุกท่านครับ